ครับพบกับเกม Yie Ar Kung-Fu อีกเกมดังเกมหนึ่งของค่ายโคนามิ เอ่อถือได้ว่าเป็นเกมต้นกำเนิดเกม สอง ดี Fighting ยุคแรกๆครับ ต้นตำรับเลยทีเดียว ต่อมาก็จะมีเกมพวก Street Fighter เอ่อตำนานกาโร่ แล้วก็ King of Fighter อะไรอย่างนี้ครับ นี่คือต้นตำรับของเกมพวกนั้นนะครับ มา ตำรับนี่หมายถึงว่าเอ่อ ตัวละครจะมีพลัง เห็นไหมครับ มีพลังอยู่ด้านล่าง แล้วก็ต่อสู้กันแบบเป็นตัวต่อตัวครับ นี่ครับ เป็นเกมยุคแรกๆครับ ที่ไปใช้แนวความคิดในการ ต่อสู้กันเอง แล้วก็มีขีดพลังอยู่ครับ ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ กด B เตะ กด A ชก เอ่อ ครับ ตัวเอกก็ชื่อลีครับ หรือว่าเอ่อถ้าเป็นเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นจะชื่ออูหลง ใช่ครับ ชาอูหลงนั่นเอง เจอกับ ตัวแรกครับ หวัง มา ง่ายๆครับ ไอ้หวังตายแล้วครับ ผ่านเนื้อเรื่องง่ายๆครับ เอ่อเป็นหนึ่งในยุทธภพโดยต้องเจอกับศัตรูห้าตัว เจอกับไอ้ทุยน้ำลาย ไอ้สกปรกเล่นอะไร ไม่เอา ไม่เอาน้ำลาย มา อืมนั้นเต็มเต็ม สกปรก มา ชื่ออะไร ชื่อเต๋า มันปล่อยบนปล่อยล่างได้ครับ ลูกเล่น เยอะแยะมาก และเกมนี้รีเมคลงหลายๆเครื่องมากครับ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ อ้าวโมเพลินจะตาย ทำไมเราเตะเขาไม่โดนเราเตะ เขาเตะเราโดนละ ผ่านแล้วครับ ผ่านสาม เจอไอโซ่ครับ ส่วนมากคนจะจอดกันในฉากนี้เยอะครับ เพราะว่า โซ่มันโกงครับ <laughs> ระยะมันไกล ต้องเข้าคุกวงในมันครับ อืม เอา เอาเข้าไป มา โอ้ย โทรศัพท์เตือนแล้ว เราจะเรียกว่าโทรศัพท์ครับเมื่อก่อน มา เตะหัว เตะหัว เตะขา เตะหัวอีกที อืม เตะมาท้อง อืม แลกกันมาสิวะ ผ่านแล้วครับ อาศัย ใช้ดวงด้วยส่วนหนึ่งครับ แอก เอ้ย อะไรวะ อ๋อมีโบนัสด้วย โดนทีเดียว <laughs> เดี้ยงเลยครับ เจอผู้หญิงครับ มา มา นี่รู้สึกจะปาดาวกระจายได้ อ่าฮะเฮ้ยปาดาวกระจายนั่นไงดาวกระจาย จะมีเวอร์ชันหนึ่งมันปาพัดนี่หว่าหรือว่าผมจำผิดนะ จ้าอาปูอาปู ร้องน่ารักมาก อาปูอาปูไม่โดนด้วยโอ้ยอะไรอะ ลีลาต่อเนื่องสวยงามมา ปูหลบอืม ผ่านแล้วครับ ท่านอนน่าสงสาร ต่อไปบอสครับอันนี้มีท่าไซโคคัชเชอร์ นะครับ มา ปูปู ปู ปูไม่โดนอืมมา กระโดดถีบ เตะ เตะเตะเตะสิวะชกสิวะ อืมอ๋อต้องเข้าชกครับโอเคมา จริงๆเกมนี้มันมีสูตรครับ ไม่ใช่สูตรดิเรียกว่าเป็นทริค ในการที่จะผ่านฉากง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู ขอผ่านห้าตัวรอบแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวถัดไปจะแสดงทริคในการ ง่ายๆครับน่าหลายหลายคนก็น่าจะรู้ในวิธีการผ่านฉากครับ อ่ามันจะวนมาใหม่ครับ ตัวเลขหกแต่ว่ามันก็แค่เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีฉาก แค่นั้นเองครับถ้าตัว ของศัตรูจะเก่งขึ้นนิดหน่อย อ๋อผมว่าจะทำทริคให้ดูแป๊บหนึ่งครับ อันนี้มันใกล้จะตายละเดี๋ยวจัดการไอ้หวังตายแน่ก่อน มา อืม อาปูอาปูอาปู ผ่านอ่าเดี๋ยวจะทำ แสดงให้ดูนะครับไอ้น้ำลายนี่แหละมา วิธีการนะครับถ้าคุณสามารถเตะหัวมันได้อย่างนี้คุณสามารถสามารถเตะมันไปได้เรื่อยๆครับใช้ได้กับกับทุกตัวละครกดกระโดดแล้วก็เตะกระโดดแล้วก็เตะกระโดดแล้วก็เตะครับ นี่ครับแล้วคุณจะสามารถใช้ทริคนี้กับทุกตัวละคร วนไปกี่รอบก็แล้วแต่คุณเลยครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะลองมาใช้กับตัวโซ่ดูอ่า แต่ว่ามันต้อง ติด start combo ให้ได้ก่อนแบบนี้ครับอ่านี่นะครับ คุณสามารถทำได้เรื่อยๆครับแต่ต้องกดให้เป็นจังหวะนะครับถ้ากดพลาดมันจะหนีออกมาจาก loop combo นรกนี้ได้ครับ อ่าเห็นไหม ผมลองไปเป็นหนึ่งจังหวะมันก็ออกมาได้ ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ bonus stage จะลองหลบดูอีกทีหนึ่ง มาเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจไม่ไม่ได้ตั้งตัว เตะ เปลี่ยนเอ้ย จบแล้วกันครับ